ทำเอาโซเชียลร้อนระอุไปทั่วโลกค่ะสำหรับลิซ่าและลิสาค่ะ หลังจากปล่อยอัลบั้มโซโล่เดี่ยวลลิสาค่ะ สร้างปรากฏการณ์ติดเทรนด์ทวิตเตอร์โลกเพียงไม่กี่นาที แฟนคลับหลายคนค่ะต่างตั้งตารอคอยที่จะได้เห็นผลงานของสาวลิซ่า หลังจากเพลงถูกปล่อยออกมาค่ะ ก็สร้างกระแสความฮอตแบบฉุดไม่อยู่กันเลยทีเดียว ล่าสุดค่ะสาวลิซ่าค่ะ ได้เข้าไปตอบคอมเมนต์ของเหล่าบรรดาแฟนคลับ ที่คอยสนับสนุนและให้กำลังใจเธอค่ะ โดยมีคอมเมนต์หนึ่งจากแฟนคลับชาวไทยค่ะ โพสต์ว่าถ้าพี่ลิซ่าตอบกลับ หนูจะให้พี่สะใภ้เต้นเพลงลลิสาหน้าห้างพารากอน โดยสาวลิซ่าค่ะก็ได้ตอบกลับไปว่า จริงป่ะจริงป่ะ งานนี้คงต้องให้พี่สะใภ้คนนี้ค่ะ จัดเต็มเสื้อผ้าหน้าผมซะแล้วล่ะค่ะ ชาวเน็ตหลายคนรอดูสเต็ปแดนซ์อยู่ค่ะ